ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ วันนี้หมาจะพาลูกพี่ไปแข่งขันความเร็ว ก่อนหน้านี้เราเคยไปแข่งรถมาแล้วจำได้ไหมฮะรถบินรถเหินฟ้าอะไรเราก็ไปมาแล้วอะแต่ครั้งนี้มันไม่ใช่การแข่งรถฮะทุกคนมันเป็นการแว้นเก้าอี้ เราจะไปแข่งแว้นด้วยเก้าอี้อะไปดูกันดีกว่าว่าเราจะสามารถชิงแชมป์เป็นนักแว้นเก้าอี้ที่เร็วที่สุดได้ไหม Let's go เฮ้ยพี่ร็อค
ไหนวันนี้แกพาฉันมาทำอะไรซิหมาโง่
มารู้ว่าลูกพี่ชอบความเร็ว
เฮ้ยรู้ใจ
ครั้งที่แล้วหมาพาพี่ร็อคไปแว้นรถบินได้แล้วใช่ไหม
เฮ้ยเร็วแบบนั้นไม่เอาเร็วแบบหายนะขนาดนั้นไม่เอานะ
เฮ้ยอันนี้ไม่ขนาดนั้นอันนี้เราจะมาแว้นเก้าอี้ลูกพี่
เจ้ยเก้าอี้เหรอ
ใช่ฮะใครจะเป็นเจ้าแห่งความเร็วการขี่การแว้นเก้าอี้เรามาแข่งกันเถอะลูกพี่
นั่นไหนเก้าอี้ไม่เห็นมีเก้าอี้สักอันหนึ่งเลย
ลูกพี่ตามหมามาก่อน
เฮ้ยทำไมมี rainbow friend ทำไมมี blue อยู่ในนี้
เราเป็นม็อบได้ไงลูกพี่
อ๋อ
เนี่ยเราเป็นเป็ดก็ได้นะลูกพี่เฮ้อ
เฮ้ยแกเป็นเป็ดนะ
ใช่อ่ะเนี่ยลูกพี่แล้วเราต้องมาเลือกเก้าอี้ด้วย
ในตอนนี้เราเลือกเก้าอี้อันไหนได้บ้าง
เราไม่มีตังค์เราใช้ได้แต่ของฟรีเนี่ย ดูดิ
<laughs> เราใช้เก้าอี้กระจอกสุดได้แค่นั้นเอง
แวว โอ้มี FC ด้วยลูกพี่
ใช่แล้ว
เราต้องตอบว่า KFC อ่ะกวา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 กโอ้ลูกพี่อย่าชนหมาดิ
<laughs> ไอ้บักไอ้หมาโง่แกอะไรอย่าจะ
เอ้ย ลูกพี่มันจะเริ่มแข่งเกมไหมเนี่ยเราไปไม่ทันตกรถกี่รอบแล้วเนี่ย
ไอ้หมาโง่ เอานี่ไงทันแล้วหมาโง่มาเร็ว
ไปแล้วจะบัว เอา
หมาโง่
เจ้ยนี่มันเกมอะไรอะลูกพี่
อ๋อนี่มันด่านโบลิ่งหมาโง่
เราต้องทำอะไรอะชนพินเหรอฮะ
น่าจะอย่างนั้นนะแล้วแกไม่คิดจะกลับร่างเดิมหรอแกจะเป็นเป็ดไปตลอดชีวิตอ่ะ
เอาลูกพี่มันเป็นด่านใหม่อีกแล้วอะไรก็ไม่รู้งงไปหมดแล้ว
อ๋อเขาให้เลือกด่านได้หมาโง่
เอาด่านอะไรดีลูกพี่
ไม่ทันแล้วหมาโง่ตอนนี้เป็นด่าน backroom อีก8วิ
เฮ้ยเราจะต้องพิชิตแบ็คลูไม่ได้
แล้วเข้า
จ้าแบบ
โอ้เก็บโดนัทก่อนเลยหิวโดนัทหิวโดนัทอาจจะกึก
เอ้ยลูกพี่เราหมาด้วยเอ้ยมีปีศาจด้วยเบลเบล
โอ้ no หมาโง่
เจ๊ลูกพี่หมาได้ตังค์
ฉันโดนปีศาจตบตุเย่
ลูกพี่หมาไม่อยากเป็นเป็ดแล้วขอมาเปลี่ยนร่างก่อน
เฮ้ เย้
มาก็มาแล้ว ลูกพี่
ว่าไง
หมามีตังค์10 บาทหมาเปลี่ยนเก้าอี้ได้แล้ว
หมาโง่ดูนี่ดูที่แท่นเดี๋ยวดูที่แท่น
เฮ้อมากำลังไปลูกพี่รอแป๊บมาพร้อมเก้าอี้ชายหาด
เน่แกดูที่แท่นก่อนแกดูที่แท่นก่อน
เฮ้ยพี่ร็อคเป็นที่3หมอ
เฮ้
อ้าวหมาหลุดจากเก้าอี้แล้วอ่ะพี่ร็อค
หมาโง่เกมนี้ห้ามกระโดดว่ะไม่งั้นเราจะหลุดจากเก้าอี้
ปะโถ หมาต้องไปเอาเก้าอี้ใหม่เลยอ่ะลูกพี่อ่ะ
ใช่แล้ว
ลูกพี่บอกพรุ่งนี้เลยไหมอ่ะ
<laughs> โทษกูอีกแล้ว
เฮ้ยลูกพี่หมาจะแข่งแล้ว
เฮ้ยหมาโง่เก็บโดนัทแล้วมันได้แต้มด้วยเข้าไปเก็บโดนัทเล่นกันไหม
เฮ้ยหมาจะเอาโดนัทหมาเจ้าโดนัทใหญ่
โอ้
โอ้โหพี่ร็อคพี่ชายคนนี้มาทั้งโต๊ะคอมเลยลูกพี่
ไหน
โต๊ะคอมไฮโซมากเลยอะ
<laughs> โอ้โหโต๊ะคอมว่ะมาทั้งโต๊ะมาทั้งเซต
ลูกพี่เอาเล่นแบบอะไรดีอะ
นี่หมาโง่แกมาอันนี้ฉันอยากเล่นอันนี้เร็ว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 
คืออะไรโอ้โหกระจุกกันตรงนี้หมดเลยอะเฮ้ยลูกพี่มันจะเริ่มแข่งแล้ว
อีก9 วิแล้วเข้า
เย้ยมันคืออะไรอะ
หมาโง่เราต้องหลบหิน
เอาอีกแล้วเหรอยังไม่เข็ดอีกเหรอฮะ
<laughs> เอ้ย
จ้า จ้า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  husky พุ่งไปแล้วฮัสกี้พุ่งไปแล้ว
เจ้า ว้าว
จ้า
โอ้มีเพื่อนตัวเย่หมาโง่มีเพื่อนตัวเย่
จ้าเบะ
ไปแล้ว
เตะแซงพี่ร็อคแซงพี่ร็อคแซงเบะ
ไปแล้ว เอาจับ หายปะ
บุบะบุบะบุ
หวายปะ
บุบะบุบะบุบะ
หายปะหมาโง่ฉันกำลังจะ
เอ้ยหมาจะแซงหมาแซงลูกพี่มา
ฉันกำลังจะ ฉันกำลังจะ
มาแซงมาแซงลูกพี่แล้ว
ฉันกำลังจะไม่
มากำลังจะ
เจ๊หมาโง่ฉันคือที่หนึ่ง <laughs> หูหมาโง่ที่หนึ่งได้ตั้ง100
เจ๊มาได้ที่3
แต้มสุดยอดไปเลย
ว้าวมาได้10 แต้มอุบาทมากอะ
เฮ้ฉันไปเปลี่ยนเก้าอี้ก่อนนะร่ำรวยร่ำรวย
เอ้ยหมาก็อยากเปลี่ยนเก้าอี้อะแต่หมาได้เก้าอี้อะไรอะมีแค่10 แต้มเอง
โย120 แต้มได้อะไรบ้างเนี่ยโอ้โหโซฟาดูหนังจัดไป
เก้าอี้ gaming นี่ไงมาได้แล้วเก้าอี้ gaming ลูกพี่
ฉันได้โซฟาดูหนังแล้ว
ในพี่ร็อคมาอยากเห็นโซฟาของโอ้โห ผมนั่งด้วยได้ไหมอ่ะ
มาเดมาเด
ไม่เอาเดี๋ยวผมเสียเก้าอี้อ่ะ
<laughs> รู้ทันเฮ้ยหมาโง่มีคนขึ้นมานั่งกับฉันได้ด้วยหมาโง่แกดูดิ
สุดยอดเลยลูกพี่
<laughs>
จ๋ามันเล่นยังไงอ่ะ
โอ้ถามฉันฉันถามใครวะเนี่ย
จะ
โอ้ว้าว
ว้าวเราจะต้องซิ่ง
เจอซิโอ้โหพี่ชายคนนั้นมีหางใส่ลุงด้วย
เน้นแน่แล้วเส้นชัยมันอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อ ติดหิน
เน้นนะโอ้โหหมาหมุนติ้ว
<laughs> หมาโง่ไหนคือเส้นชัยวะ
นั่นสิลูกพี่
อ๋อฉันเจอแล้วหมาโง่เร็ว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 เข้าเร็วเข้า
หมากำลังพยายามอยู่
หมาโง่มีเจ๊คนหนึ่งไม่ต้องพยายามเลยเลยนั่งไปกับฉันอย่างเดียว
หมามีเลยบอก
แกหลงทางใช่ไหม
ใช่อ่ะ
เรียบร้อยแล้วฉันถึงแล้ว
มาหลงทางไปไหนก็ไม่รู้อ่ะลูกพี่
เดี๋ยวนะหมาโง่
ว่าไงอ่ะ
ฉันเข้าเส้นชัยพร้อมเจ๊แต่ทำไมเจ๊ได้คะแนนเยอะกว่าฉันเจ๊เป็นที่สองทำไมเจ๊ได้ที่สองอะฉันเป็นคนขับแท้ๆไม่ยุติธรรมเลย
พี่ร็อคที่น่าสงสาร
<laughs> หมาโง่แกมานั่งกับฉันดิ
พี่ร็อคมาอยากได้ขนมพี่ร็อคอะ
แกนั่งกับฉันเลยเออมา
นี่ไงอ่ะ
นั่งด้วยกันแล้วก็ไป
อ้าว
<laughs>
ลูกพี่สุดยอดเลยครับพี่ร็อคพี่ร็อคพาผมไปถึงเส้นชัยด้วยนะ
เป็นไงล่ะเก่งปะล่ะโอ้ข้อดีของการที่เรานั่งโซฟาดูหนังคือเราโหวตทีเดียวได้3 เสียงเลยหมาโง่
อยู่ดีๆเราก็มีเพื่อนนั่งอ่ะทุกคน
โอ้หมาโง่ไป
โอ้การแข่งขันกำลังจะเริ่มแล้วลูกพี่แบกหมาไปด้วย
เชื่อมือ ฉันได้เลยหมาโง่
Let's go ลูกพี่
เจยไปแล้วโอ้โหเร็วมากว้าว
ว้า วไปเลยลูกพี่
จะกึก drift drift นี่ไงตึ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 งเนอาบอนไดอิจูโน
ดิบไปเลยลูกพี่ โอ้โหสุดยอดโอ้โหหมาเกือบตก
อาจารย์นกโตเกียวเนโตเกียว drift โจ้
โอ
นี่หมุนตัวด้วยโชว์หมุนตัวทำไม
ว้าวลูกพี่
นี่นั่งถอยหลังก็ได้โคตรเก่ง
สุดยอดหล่อเท่
นี่ที่หนึ่งต้องเป็นของเรา
ลูกพี่มีคนแซงเราไปแล้วฮะ
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ยอมหรอกอย่าไปโร ไปแล้วบ๊ายบาย
เอ้ยเขาล่วงไปแล้วลูกพี่
<laughs> บอกแล้วนี่ฝีมือการขับขี่ของฉัน
Let's go ลูกพี่
รู้จักไหมดอมินิกคอนเนตโต
ว้าวอร่อยดีอะ
นี่เรากำลังจะ
กำลังจะ ขับ ไม
<laughs> ไม่
่
oh no ไม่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 นะไม่
ลูกพี่ผมว่าเก้าอี้เรามันหนักไปอ่ะ
หนักแกแหละแกอ้วนอ่ะมาโง่
เอ้ยหนักพี่ร็อคแหละ
เอ้ยฉันไม่ได้ขี้มา3 วันแค่นั้นเองจะมาหนักอะไรเราไม่เป็นไรอย่ายอมแพ้หมาโง่เราต้องไม่ยอมแพ้
พี่ล็อกเป็นโรคขี้เต็มท้องก็เปล่า
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้หาหมอนานแล้ว
มันเหลือแค่20 วิแล้วอ่ะ
เอ้ยอย่าเพิ่งยอมแพ้
ลูกพี่โอ้โหเพื่อนเพื่อนมาอีกคนนึงโอ้โหเขาแซงเราไปแล้วลูกพี่
เฮ้ยอย่ามาแย่งเดี๋ยวเพื่อนไม่เอาดิ
10 วิ8 7 6 5 4 3 2 1 ไม่
จะนับทำไมกดดัน ไม่ <laughs> เจ๊ออกไปเลยนะเจ๊มานั่งทำไม
ลาก่อยลูกพี่มาไปหาเก้าอี้ใหม่นั่งเองดีกว่า
ไปด้วยไม่เอาแล้ว
ลูกพี่
จ้ะ
ทำไมเก้าอี้พี่เรามันใหญ่บึ้มงั้นน่ะ
เขาเรียกว่า bean bag ไงแหละหมังเงอ
เอ้ยแลกกับหมาเปล่าลูกพี่
ไม่เป็นไร
โอ้ลูกพี่นี่มันด่านโบลิ่งนี่นะ
นี่ไงหมาโง่เราได้โยนโบลิ่งแล้ว
ในที่สุดเราก็ได้เล่นโบลิ่ง
จ๋า
จั บ
strike เลยตูมโอ้ไม่โดนสักอัน
พุ่งไปเลยใน นั้นลงท่อไปโอ้หมาเนี่ยแหละลงท่อลูกพี
ไหนนะ อ๋อเดี๋ยว ไอ้เหลือ
่
<laughs> bye bye
หมาตกท่อทำไงดี
นี่ไงเส้นชัยมาแล้วเจ๊
ล็อกช่วยมาด้วยฮะ
bye bye
มาติดอยู่ในท่อโบลิ่ง
มาก็มอบเถอะ
มาต้องตัวเย่เหรอ
ใช่แล้ว
ลูกพี่
<laughs> มาโง่จะเป็น lifeguard มา
หมานั่งขี้
เก้าอี้ lifeguard
ลูกพี่เราได้เก้าอี้ใหม่แล้วหล่อเท่
ได้เวลาโหวต map แล้วมาโง่
บนแบบเล่นอะไรดีอ่ะ
เอาอะไรดีเอานี่ดีกว่านี่ด่านนี้ไม่เคยเล่นเลย
โอ้ด่านสไลเดอร์เหลืองทำไมพี่ล็อกสูงจังเลยอ่ะ
แน่นอน
แล้วดูดิผมสามารถขี้ไปเล่นไปได้อะพี่ล็อก
<laughs> ไม่ต้องเข้าห้องน้ำเลยทีเดียว
โอ้ทุกคนเตรียมพร้อม
มาโง่เก้าอี้ฉันดูแล้วไม่ค่อยจะปลอดภัยเลยว่ะ
นั่นดิพี่ล็อกกินที่อ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรสูงกว่าคนอื่นได้เรื่องความสูง
ไปแล้วจ้ามานำ
ไปแล้ว โอ้
ว้าวทุกคนมากำลังนำ
เจ้ากระโดดไปเลย้
วู้ฮู
เจ้า
ไปเลยโถส้วมจ๋า
ไปแล้วตกไปแล้วเพื่อนตัวเย่ไปแล้วหนึ่ง
ไปเลยโถส้วมของฮัสกี้
โอ้โหโถส้วมมันแรงเว้ย
เจ
Oh no ฉันแพ้หมาโง่เหรอเนี่ย
ทุกคนดูดิมาได้ที่หนึ่งอ่ะ
ชี
เย้ได้อีก100วู้ฮู้ มาเก่ง ทุกคน
เฮ้เอ้ยหมาโง่ race กำลังจะเริ่มแล้ว
เราได้ชิงช้าแล้วราคา 1,000 ลูกพี่แว้นไปเลย
โอ้โหทำไมเราแว้นกลับหลังวะเนี่ย
โอ้โหเราอินดี้มากอะ
โอ้โห ไอ้จะมา
โอ้โห
จะ ไอ้
ทุลักทุเลมากลูกพี่
ชนทุกอย่างที่ขวางหน้า
มันควรจะต้องหลบไม่ใช่เหรอคะ
ไอ้จะ เอาเหรอ ไอ้จะ จะเข้าจะเจ๊ว้าว
เยอะลูกพี่มาได้ที่3เฉยเลยอะ
มาโง่ ฉันเป็นคนขับนะ
ขนตูดผมมันเข้าเส้นชัยก่อนพี่ร็อคอะ ลูกพี่เลือกด่านอะไรอะ
อะไรวะเนี่ย
ลูกพี่เลือกด่านลาวาโอ้โหภูเขาไฟ
โอ้โหมันดูอันตรายจะรอดไหมนี่
แล้วดูชิงช้าเรามันใหญ่กว่าทางอีกอะลูกพี่
<laughs> ต้องตะแคงไปแบบว่า
ดูชิงช้าแล้วมันกินที่มากเลยอะ
เจ๊หลบหน่อยดิเจ๊
เราออกตัวช้าสุดเลยอะพี่ร็อค
เอ้ยไม่เป็นไรคนอื่นเขาล่วงไปหมดแล้วนี่เห็นไหม
เราไปสไตล์ขับรถแรลลี่
แรลลี่ไปละอาจจะปะเอ้ยโอ้ย
โอ้โหมีคนติดไฟด้วย
เฮ้ยไปทางไหนนี่ไงทางลัดลัดแม่งเลยนี่ไง
ไม่
บายแกเพราะแกมาโง่
พี่ร็อคแหละอันนี้พี่ร็อคเป็นคนควบคุมหมานั่งเฉยๆ
ก็แกไม่บอกให้ฉันไปอีกทางหนึ่งดูสิฉันเลยโลภมาทางลัดเลย
ลูกพี่ดูดิคนอื่นเขาเข้าเส้นชัยกันหมดแล้วเราบวยอ่ะ
เอ้ยอย่าเพิ่งเร่งดี
เราที่โหลพี่ร็อค
ยังไม่มีคนเข้าใจเย็น
มีคนเข้าไปแล้ว
เอ้ยอย่าเพิ่งกดดันอย่าเพิ่งกดดันมาโง่แป๊บนึงจักรแล้จะเปียกอยู่แล้วเนี่ย
20 วิแล้วลูกพี่
เจ๊
เจ
ว้าวไหนแกบอกมีคนเข้าไง
อ้าวเมื่อกี้หมาเห็นคนแซงอ่ะ
โอ้ยไอหมาตาถั่ว
หมาไม่นั่งกับลูกพี่แล้วหมาเจอของดีกว่า
อ้าวแกไม่รักฉันแล้วเหรอ
นี่หมาเจอของดี
ไหนสิ
โต๊ะประชุม
แกมีตังค์เหรอตั้ง1,000
นี่ไง ทุกคนมานั่งโต๊ะประชุมกันเร็วฮะ ทุกคนฮะ มา ว้าวพวกเราจะไปกันเป็นหมู่คณะ
พวกเราจะตุยเย่กันเป็นหมู่คณะเพราะไอ้หมาโง่มันเป็นคนขับ
ผมจะเป็นคนพาทุกคนไปเองฮะ
ไปแล้วหมาโง่
ไปไม่ได้ติดชิงช้ามันไปไม่ได้เฮ้ย
เอา
เอาไปแล้ว
เอา ว้าว
วู้ฮู้
ทุกคนไอ้หมาโง่เป็นคนขับ
เราจะไปตายด้วยกันอย่าตุเยเป็นหมู่คณะ
โอ้ไม่
เอ้ยมาล้อเล่นนะหลบไปเก้าอี้นี่แน่ฮัสกี้จะพาทุกคนไปถึงเส้นชัย
ดู ดูชะตากรรมของพวกเราทุกคน
พี่ร็อคเราประชุมกันในหัวข้ออะไรดีฮะ
ทำยังไงถึงจะรอดจากน้ำมือหมาฮัสกี้ดีไหม
เอ้ยเชื่อมั่นไงเชื่อมั่น
เอาประชุมกันเรื่องขับขี่ปลอดภัยแล้วกัน
ขับขี่ปลอดภัยต้องกินไก่ไปด้วยแล้วก็ขับไปด้วย
เกี่ยวอะไรกับไก่วะ
เฮ้ยหมาจะพาทุกคนไปให้ถึง
เอา
เ
โอ้โอ้
เราหนักเกินไปอะพี่ร็อคมีคนยังไม่ได้ขี้แน่นอน
ใครวะใครวะ
พอไหม
<laughs>
อย่าเฮ้อเฮ้อได้แล้ว
โอ้ ลุ้นขี้จะแตก
จ้า
ไอ้จ้ะอ๋อจ้ะ
ไปเลย
อ๋ออีกนิดเดียวก็
ไปเลย
เส้นชัยอยู่ข้างหน้า
อีกนิดเดียว
เส้นชัยเช
เจ วู้
ว้าวทุกคนอย่างนี้ต้อง
จืด นั่นแหละค่ะทุกคนการซิ่งการแว้นเก้าอี้ที่สุดท้ายเราไปกันแบบโต๊ะประชุม
<laughs>
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมากับพี่ร็อคด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าเราไปสู่ดวงดาวกันเถอะฮะ
ไม่นะจะบอกนะไม่
ปัว
<laughs>